ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ The Sims Free Play นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กัน ในซีรีส์ ซินเดอเรลล่า ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยพลอยก็ทำให้ ซินเดอเรลล่า โตแล้วเนาะ จริงๆเนี่ยพลอยทำตอนที่น้องเขาโตไว้แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปมันหายไปไหนไม่รู้นะ แล้วทีนี้น้องเขาก็โตแล้วด้วย ก็กลับไปอัดใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะ ที่ผิดคำสัญญานะคะว่าจะทำให้ซินเดอเรลล่าโตให้ดูนะคะ แต่ว่า ทำไม่ได้เนาะก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ โอเค หน้าตาน้องนะคะ ก็สวยเหมือนเดิมนะ ทรงผมก็เป็นอันที่เกมสุ่มมาให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยพลอยเข้าไปเปลี่ยนแค่เสื้อผ้านะคะ อย่างอื่นพลอยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ อันนี้พูดจริงๆ หน้าตาเนี่ยเกมเขาสุ่มมาให้เองนะคะ นี่เมคอัพน้องเขา สวยอยู่แล้วนะพลอยก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วกัน เอ๊ะ เช้ามา มีจดหมายอะไรนะ เอ๊ะ จดหมายจากวัง เชิญหญิงสาวทุกคนไปงานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชาย หญิงสาวต้องเป็นหญิงสาวที่โสดยังไม่มีคู่ครองเท่านั้น จริงเหรอเนี่ย ไปบอกแม่เลี้ยงดีกว่า แม่เลี้ยงคะ แม่เลี้ยงคะ แหกปากโวยวายอะไรนะนางซิน มีจดหมายมาจากในวังค่ะ บอกว่าให้เชิญหญิงสาวทุกคนไปงานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชายค่ะ ถ้างั้นหนูก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ อย่าให้มันไปนะคะแม่ ไม่ต้องให้มันไปค่ะ ให้มันทำความสะอาดอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ให้มันไปก็อายเขา ฉันจะให้เธอไป ซินเดอเรลล่า แต่ต้องมีข้อแม้ว่าเธอต้องทำความสะอาดบ้านให้เสร็จนะ เธอต้องทำความสะอาดสระน้ำ ล้างจาน เก็บผ้าปูที่นอน เอาเสื้อผ้าไปซัก เช็ดบันได เช็ดหน้าต่าง เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เสร็จแน่นอนค่ะ เสร็จแน่นอน ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดสระน้ำเนาะ เดี๋ยวเราให้น้องมาทำความสะอาดสระน้ำดีกว่า เราให้ ดิเซล่านะคะ มาเล่นกับลูซิเฟอร์ดีกว่า เจ้าลูซิเฟอร์ เจ้าแมววายร้ายของฉัน แกจงไปแกล้งเจ้าบูโน่นะ บูโน่อยู่นี่ <laughs> พูดถึงก็เจอเลยนะ เฮ้ย ฉันต้องรีบทำ จะได้ทำให้เสร็จ เสร็จไปหนึ่งงานแล้ว ให้อาหาร เฮ้ยแม่เลี้ยงมาทำไมไม่เอาแม่เลี้ยงไม่ต้องมา กดผิดกดผิด ก็คือใน The Sims Free Play มันไม่ค่อยให้มีทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็ให้น้องๆปิดเทอมแล้วกันค่ะไม่ต้องให้น้องๆไปเรียนเนาะ มาให้อาหารลูซิเฟอร์ดีกว่า เรียบร้อย โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาตัดเย็บชุดของเอลล่ากันดีกว่าว่าชุดน้องเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เฮ้ยชุดของฉัน ทำงานเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ตัดเย็บเสื้อผ้าดีกว่า เอาแล้วเอาอยู่นี่ไง ฝันของฉันคงจะเป็นจริงสักทีสินะ เฮ้ยเจ้าชาย ฉันหวังจะมีโมเมนต์แบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก แม่เลี้ยงคงจะหาเรื่องแกล้งฉันอีกแล้วนะสิ เอว่าแต่ว่า มันจะตัดยังไงดีนะ วัดก่อนละกัน ต้องวัดที่หุ่นด้วยสินะ ขนาดนี้ก็น่าจะพอมั้ง ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย เรียกฉันอีกแล้ว คงจะไม่ได้ไปงานจริงๆแล้วแหละ มาแล้วค่ะ มาแล้ว อยู่นี่ค่ะ ซินเดอเรลล่า แกอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วค่ะ เฮ้ย เรียกใช้ฉันตลอด อะไรอะไรก็ซินเดอเรลล่า เฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวพลอยจะปรับให้ไปตอนกลางคืนเนาะ น้องๆนะคะถามว่า ปรับภูมิอากาศยังไงนะคะ ก็จะปรับที่ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกเนาะ อันนี้นะคะจะอยู่ในหมวดอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง อยู่ในหมวด พวกไฟฟ้านะคะ ราคา 70,000 บาท 1 บ้านมีได้แค่1ชิ้นนะ โอเค เราจะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ลูก ของแม่เลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ นี่ซินเดอเรลล่า แกยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ หนูว่าหนูจะไม่ไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ไปแล้วใช่ไหม ก็ดี งั้นแกก็เฝ้าบ้านไปนะคืนนี้ ค่ะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ไปกันดีกว่าลูก เดี๋ยวเราจะให้แม่เลี้ยงเตรียมตัวออกนะคะ โอเค จริงๆเนี่ยต้องมีพวกสัตว์มาเซอร์ไพรส์เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พลอยก็ไปเปลี่ยนให้น้องแล้วเนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวรอหนูก่อนค่ะ อ้าว แม่เลี้ยงอยู่ไหนเนี่ย แม่เลี้ยงอยู่นี่ มาดูเอลล่ากัน มันไม่มีแบบให้ฉีกเสื้อผ้าหรือว่ารุมทำร้ายนะ ก็ให้ดุก็พอเนาะ สงสารเอลล่า นี่นางเอลล่า แกไม่ต้องไปเลยนะ เสื้อผ้าอะไรของแกเนี่ยเฉมมากๆเลย ดูเน็กไทสิ แต่นี่มันหนูตัดเองเลยนะคะ ไม่สวยหรอ ชุดยิ่งกับคนรับใช้เหมาะสมกับแกจริงๆเลย ฉันไม่ให้แกไปหรอกนะ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันสูตรของฉันนี่ แกขโมยของฉันเหรอ เปล่านะคะ งั้นหนูไม่ไปแล้วก็ได้ค่ะ ดีแล้ว ไม่ต้องไปละดีแล้ว ซินเดอเรลล่ามานี่เร็วๆ <laughs> ทำไมนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ฉันไม่ชอบเลย ไม่ยุติธรรมซะจริงๆ <laughs> ทุกอย่าง มันเหมือนกับความฝัน <laughs> แค่ขอได้ไปงานดีๆสักครั้ง ทำไมต้องรังแกกันด้วยนะ เสื้อผ้าของฉันเสียหมดเลย อ้าว ดิเซล่ามาทำอะไรบนนี้เนี่ย ให้มาเล่าให้นกฟังดีไหม โอเค ตอนนี้นะคะก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะ ไปงานเลี้ยงกันหมดเลย ก็มีเอลล่าอยู่คนเดียวอ่ะ เจ้านกจ๊ะ เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันถึงต้องเป็นแบบนี้อ่ะ แย่จังเลยเนาะ ฉันไม่อยากอยู่กับแม่เลี้ยงนี่แล้วอ่ะ ฉัน <laughs> ไม่ชอบเลย อย่าเพิ่งหมดหวังสิจ๊ะ นี่ มาดูฉันก่อน คุณเป็นใครกันคะ <laughs> ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอไงล่ะจ๊ะ แต่นางฟ้ามีจริงเหรอคะ จริงสิ แล้วทำไมถึงมีคุณล่ะคะ ก็มีเธอเลยมีฉัน ฉันเกิดจากศรัทธาในความรักของเธอ เลยมีฉันขึ้นมา แล้วคุณเป็นนางฟ้าจริงๆเหรอคะ จริงสิจ๊ะ ว่าแต่ว่าเธอต้องรีบไปงานเลี้ยงเต้นรำนี่ มามาเดี๋ยวฉันจะเสกเสื้อผ้าให้เธอนะ รถด้วยไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะเสกเป็นรถฟักทองให้ แต่ที่บ้านนี้ไม่มีฟักทองนะคะ ที่ใช้ปลูกก็หมดแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันจะเสกรถธรรมดาให้เธอไปเอง ค่ะ ขอบคุณนะคะ ลองหลับตาสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอนะ ค่ะ โอม เอาล่ะ บิดบิดี้บบิดี้บู ชุดนี้เหรอคะ สวยจังเลยค่ะ เฮ้ยนางฟ้าไปไหน อย่าเพิ่งลงไปข้างล่าง สวยไหมล่ะจ๊ะ สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนกับเจ้าหญิงเลย
Zana Mehatzel, Bibi.
ต่อไป ก็แค่ได้รถ บิบิดีบบิดีบู โอเคจ้ะ ตอนนี้หน้าบ้านของเธอมีรถแล้วนะ ไหนๆมีจริงไหมเนี่ย เออ นี่ไงมีแล้วมีแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณช่วยหนูจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อน ฟังฉันนะ เวทมนต์นี้จะคลายเมื่อตอนเที่ยงคืน ทุกอย่างจะกลับเป็นสภาพเดิม เธอต้องกลับมาที่นี่ก่อนเที่ยงคืนนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จ้ะ ว่าแต่ว่า เธอต้องรีบไปนะ เดี๋ยวจะไม่ทันงานเอา ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วคุณจะได้พบฉันอีกไหมคะ คงไม่ได้พบแล้วล่ะจ้ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โชคดีนะจ๊ะเอลล่า ตอนนี้ฉันมาถึงที่นี่แล้วเหรอเนี่ย อ้าว แม่เลี้ยง เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเจ้าชาย ไม่รู้นะเจ้าชายชื่ออะไรแต่ตั้งชื่อให้ว่าสเตฟานแล้วกัน งานเลี้ยงเริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวให้เจ้าชายมาตรงนี้ แล้วเอลล่าก็อยู่ตรงนี้ สนใจเต้นรำกับฉันไหม ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็เต้นรำด้วยกันแล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยว ใครกันเนี่ยทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลย เอาดิเซลล่าอยู่นี่นะ นี่ใครเนี่ย อิว อ๋อ คนอื่นนะคะ เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่อของฉันน่ะเหรอคะ ช่างมันเถอะค่ะ คุณไม่ควรจะรู้ชื่อของฉัน ฉันชื่อเจ้าชายสเตฟานนะ เป็นเจ้าชายแห่งเอเรนเดล <laughs> เอามาจากเอลซ่าหรือเปล่าเนี่ย เอเรนเดล นี่ ว่าไหมอิว อิว อิว ว่าไหมอิว ว่าไงแอริกะ เจ้าชายกับใครไม่รู้อ่ะ เหมาะกันมากๆเลยเนาะ ใช่ ใครก็ไม่รู้นะ ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ก็จริงแหละ ก็จริงแหละ เขาเหมาะกันดีเนาะ ดูสิ เต้นรำด้วยกันน่ะ เหมือนเป็นเนื้อคู่กันเลยเนาะ แม่เลี้ยงลงมาแล้ว แม่เลี้ยงคะ แม่เลี้ยงคะ แม่ ดูนั่นสิคะ ใครกันน่ะ บังอาจมาเต้นกับเจ้าชายอ่ะ อ้อย หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบ เฮ้อ เดี๋ยวก่อนดิเซลล่า เอา ตอนนี้ทะเลาะกันแล้วนะคะ เอ๊ะ เที่ยงคืนแล้ว ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ขอตัวนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เธอจะไปไหนน่ะ ฉันต้องไปแล้ว ให้เขาโรแมนติกกันก่อน แล้วเราจะได้เจอกันไหม ได้เจอค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ มาเร็วๆเอลล่า รีบกลับบ้านก่อนที่แม่เลี้ยงจะเห็นนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ย เอลล่าก็กำลังกลับบ้านเนาะ ก็เปลี่ยนชุดให้น้องเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ต้องให้เอลล่าขึ้นไปนอนนะ เอลล่าขึ้นมานอนเร็ว เดี๋ยวแม่เลี้ยงกลับมาเห็นก่อนนะ ลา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  ฮ่า ดีใจจังเลย ฝันของฉันเป็นจริงแล้วสินะ <laughs> รู้สึกมีความสุขมากๆ เจ้าชายน่ารักมากๆเลย แต่ฉันคงไม่มีวันได้เจอเขาอีกแล้วล่ะ ขึ้นไปนอนได้แล้ว อย่าเพ้อให้มากนะเอลล่า จงบอกตัวเองซะ ลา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  ห้องนี้ก็สูงสูงเนาะเมื่อไหร่จะถึง ตอนนี้พลอยเชื่อว่าหลายๆคนคงรอมานาน หรือเปล่า อาจจะไม่ก็ได้เนาะ เพราะว่าพลอยพากย์เกมไม่เก่งอะน้อยใจ <laughs> โอเค เอลล่ามานอนเร็วๆ ฮ่าแค่นี้ก็หลับฝันดีแล้ว นอนดีกว่า เอาเลยค่ะสำหรับ part นี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ <laughs> ขอตัวไปก่อนนะ ก็ part นี้นะคะ จบ happy ending แบบนี้แล้วกันเนาะ part หน้าเนี่ย เอลล่าเนี่ยจะเป็นยังไง จะโดนแม่เลี้ยงจับได้หรือเปล่านะคะ มาเจอกันใน part หน้าเนาะสำหรับ part นี้ บ๊ายบายค่ะ